คลิปนี้เราจะไปกันที่ Mercedes-Benz Museum ที่สตุตการ์ทนะครับ โดยการเดินทางเนี่ยจะเป็นการเดินทางด้วยรถไฟแล้วก็ต่อรถเมล์นะครับ เดี๋ยวเบียร์จะแนะนำวิธีการเดินทางให้ด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากจะไปดูที่ Mercedes-Benz Museum นะครับ ในครั้งนี้เบียร์จะเดินทางจากมิวนิกนะครับ ด้วยรถไฟ ICE เดินทางบนชั้น First Class ซึ่งขบวนรถไฟที่ได้นั่งวันนี้เป็นรถไฟ ICE เวอร์ชันล่าสุดก็คือ ICE 4 นะครับ วันนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์เบนซ์นะครับที่สตุตการ์ทโดยขึ้นรถไฟขบวน ICE 690 นะครับ จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง จากมิวนิกถึงสตุตการ์ทนะครับ ICE เป็นรถไฟความเร็วสูง ถ้าเกิดว่านั่งรถไฟที่เป็น local หรือว่า พวก RE RB ก็อาจจะใช้เวลานานขึ้น เล็กน้อยนะครับ ตอนจองเราจองได้เป็นตู้ที่ 11 นะครับ ICE 690 ตู้ที่ 11 โดยจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงจากสถานีมิวนิกไปสถานีสตุตการ์ทนะครับ ตอนแรกที่เบียร์ plan เอาไว้เนี่ยก็คือพอถึงสตุตการ์ท Hauptbahnhof เนี่ยก็จะนั่งรถไฟนะครับสาย S1 เนี่ยมาลงที่สถานีสตุตการ์ทเนกาพาร์คแล้วก็เดิน 950 เมตรมายัง Mercedes-Benz Museum แต่ว่า พอไปถึงจริงๆแล้วก็โชคดีเรียกว่าโชคดีแล้วกันก็คือฝนมันตกนะครับ ก็เลยไปลงที่สถานี Bad Cannstatt แทนนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย เราสามารถที่จะนั่ง S-Bahn นะครับสาย S1 S2 แล้วก็ S23 นะครับมาลงที่สถานี Bad Cannstatt แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต่อรถเมล์สาย 45 นะครับ ซึ่งจะมาลงที่หน้า Mercedes-Benz Museum เลย โดยที่ให้ลงป้าย P3 นะครับ ป้ายชื่อ Club Centrum นะครับผม พอมาถึงแล้วนะครับ นั่ง รถไฟ S-Bahn สาย S1 นะครับ มาสถานี Bad Cannstatt แล้วก็ต่อรถเมล์สาย 45 นะครับ มาลงที่ Mercedes-Benz Welt พอมาถึงป้ายรถเมล์แล้วให้เดินข้ามนะครับ ถนนไปยังฝั่งตรงข้ามก็จะเจอ Mercedes-Benz Museum เลยนะครับ เดินเข้าไปด้านใน เข้าไปซื้อตั๋วนะครับ ค่าเข้าเนี่ยสำหรับผู้ใหญ่ก็คือคนละ 10 ยูโร หลังจากซื้อตั๋วเสร็จเนี่ยเขาจะให้เราเข้าไปฝาก พวกกระเป๋าสัมภาระต่างๆในล็อกเกอร์นะครับ สิ่งที่เอาไปได้ก็คือพวกมือถือกระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วก็พวกกล้องต่างๆเนี่ยเราสามารถนำไปด้วยได้ ทีนี้Mercedes-Benz Museum เนี่ยมันจะเริ่มจากชั้นบนสุดนะครับ โดยการขึ้นลิฟต์ไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินไปยังจุดที่ขึ้นลิฟต์นะครับ ตรงจุดที่ขึ้นลิฟต์เนี่ยเวลาที่เราแสดงตั๋วนะครับ เขาจะให้ตัวเครื่องที่เป็นหูฟังแล้วก็มีสายคล้อง อันนี้เนี่ยเราจะสามารถเดินฟังได้ตลอดเส้นทางนะครับ ว่าจุดที่แสดงอยู่เนี่ยมันมีข้อมูลอะไรที่เขาจะแนะนำหรือนำเสนอให้กับเราบ้างก็ให้เอามาด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนท้ายเนี่ย สายคล้องคอที่เป็น Mercedes-Benz นะครับ เขาจะให้เราเอาสายคล้องคอเนี่ยกลับไปด้วย คือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกครับ เบียร์เนี่ยเอามาแต่ว่าฮุยไม่ได้เอามานะครับ ตอนสุดท้ายที่ออกเนี่ยเขาก็ปลดสายคล้องคอให้แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นของที่ระลึกคุณสามารถนำกลับไปได้นะครับ อันนั้นก็เสียดายอยู่เหมือนกัน พอขึ้นมาชั้นบนสุดนะครับ จุดแสดงแรกเลยก็คือ รถยนต์คันแรกของโลกนะครับ แล้วก็รถรางคันแรกของโลก แล้วก็รถเมล์คันแรกของโลกก็คือเป็นจุดแสดงจุดเริ่มต้นของ ยานพาหนะคันแรกของโลกในหมวดนั้นๆนะครับ แม้กระทั่งรถบรรทุก รถยนต์ที่เป็น4ล้อ รถยนต์คันแรกที่เป็นของเบนซ์เนี่ยก็คือจะเป็น3ล้อนะครับ คันแรกของโลกเลย แล้วก็รถยนต์ต่อมาก็จะเป็น4ล้อ แล้วก็จะเห็นวิวัฒนาการมีเป็นรถรางนะครับ รถเมล์แล้วก็เป็นรถบรรทุกนะครับ ซึ่งจะจัดแสดงอยู่ในห้องนี้ ด้วยความที่ประวัติศาสตร์มันยาวไกลกว่า BMW นะครับ BMW เนี่ยมาเกิดทีหลัง ตอนที่ไป BMW เนี่ยก็ว่ามันก็เยอะแล้วนะครับ แต่ว่า Mercedes-Benz เนี่ยมีรถที่มาจัดแสดงเนี่ยมากกว่า แล้วก็เส้นทางเดินนี้ก็คือเราขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนสุด แล้วก็เดินวนลงมาในแต่ละชั้นนะครับ ลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นวิวัฒนาการของแต่ละปีแต่ละปีแต่ละช่วง สงครามโลกครั้งที่1 สงครามโลกครั้งที่2 หลังสงครามโลก ยุคสงครามเย็น แล้วก็ลงมาจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็พอลงมาถึงชั้นล่างก็จะมีโชว์รูมของเบนซ์ที่ขายรถรุ่นปัจจุบันนะครับ ถ้าเดินผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือไม่ดูไม่เจาะละเอียดมาก ก็จะใช้เวลาสักประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็เหมือนที่เบียร์กับฮุยมานะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายเจาะละเอียดต้องการความรู้แน่นๆนะครับ ฟังแล้วก็อ่านเต็มที่เนี่ยก็อาจจะใช้เวลามากกว่าครึ่งวันนะครับผม เพราะว่ามันน่าจะมีสักประมาณ 7-8 ชั้นนะครับ ตั้งแต่ข้างบนลงไปถึงข้างล่างสุดเนี่ย ซึ่งมันจะมาจบตรงนิทรรศการพวกรถแข่งต่างๆของ Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาพักอยู่ที่สตุตการ์ทเนี่ยคือจะมาแบบไปเช้าเย็นกลับ อย่างเช่นมาจากแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ไปเช้าเย็นกลับ หรือมาจากมิวนิกไปเช้าเย็นกลับเนี่ยก็คือ มาที่ Mercedes-Benz Museum ได้ก็คือ 1 วันนะครับ ให้เวลาไปเลย 1 วัน มาถึง Mercedes-Benz Museum เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเข้าไปเดินเล่นในเมืองสักหน่อยแล้วค่อยขึ้นรถไฟกลับนะครับ เพราะว่ารถไฟที่วิ่งระหว่างเมืองเนี่ยมีค่อนข้างถี่มีถึง 4-5 ทุ่มเลยครับ มีถึงแบบมืดก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเราเที่ยวในเนี่ยได้เต็มที่ได้อย่างสบายใจเลย ถ้าเกิดว่าใครกำลังจะไปเที่ยวนะครับ และอยากจะไปที่ Mercedes-Benz Museum แล้วก็มีคำถามเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง ก็คอมเมนต์ถามได้ยังไง เดี๋ยวเบียร์จะตอบให้ว่าเดินทางไปยังไงนะครับ ซื้อตั๋วยังไงเผื่อใครอยากจะเดินทางไปด้วยตัวเองไม่ได้ไปเที่ยวกับทัวร์นะครับ ก็สามารถที่จะ สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์ถามได้เลย เดี๋ยวยังไงเบียร์จะตอบให้ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเบียร์จะจบไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นเดินเล่นในเมืองในมิวนิกนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปยังเมืองอินสบรูกที่ออสเตรียต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ